สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> อันนี้เรากำลังพยายามหาผู้ท้าชิงบัวขาวนะ เออพยายามเอาลูกที่มีทั้งหมดเนี้ยมาประกอบก็ได้มาทั้งหมดสี่ลูกนะ โดยที่เราจะแข่งขันกันโดยให้พี่บัวขาวเนี่ยเขาเป็นมาตรฐานนะ เพราะว่าเขาโหดจัด
อืม
<laughs> ไม่มีใครสู้เขาได้ เออ พี่บัวขาวเนี่ยเป็น knightshield นะ สามแปดสิบ หัวบอลแข็งแกร่งมากนะ เออ คงมี combo ที่ดีกว่านี้แหละ แต่ว่าคือณตอนนี้เรามีอันนี้ดีสุด อธิบายคู่แข่งของบัวขาวก่อนนะ
อืม
เออผู้ท้าชิง อันนี้ก็คือตัวที่เขาบอกว่าเก่งตั้งแต่ออกจากกล่องมาเลยนะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าเขาเล่นยากเพราะมันต้องใช้ดวงเข้าสู้เหมือนกัน
อืม
นั่นก็คือ dran sword เป็น dran sword สามหกสิบ แล้วก็ใช้ bit ที่เป็น low flat นะ ตัวนี้จะเตี้ยนิดนึง น่าจะทำให้เขาโจมตีได้ง่ายขึ้น แล้วก็เพิ่มความอึดของเขานิดหน่อย
โม้หรือเปล่ามาดูกัน
เออ ใช่โมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พลัง พลังแบบเรื่องจริงหรือพลังโมเดี๋ยวก็ดู มา หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย พลัง โอ้โอ้อืมอืมอืมโอ้โห บัวขาวหนีไปรอบๆมาโห บัวขาวมาสู้กันตรงกลางเลยอือ
หนึ่งศูนย์จ้า
เรียบร้อย หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สู้เขา dran sword จัดการบัวขาวให้ได้ อือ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 ไม่ไหวแล้วเกือโจมตีไม่โดน โอ้โห บัวขาวไม่มีทีท่าว่าจะ
สองศูนย์จ้า
<laughs> สองศูนย์ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เอ็กทีมแดด เอ็กทีมแดด เอ็กทีมแดดไป แดดไปอุ้ย ชนมันให้ล้มสิ โอ้ มัน มัน มันไม่สะท้านเลยเว้ย กล้ามเนื้อของเขาไม่สะท้านเลย อื้อ หนึ่ง สองสาม
สองสาม
อืออืมเฮ้ย โอ้โห ชนเขาแต่กระเด็นเอง <laughs> หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อือเอาให้ได้ อืออย่าให้ศูนย์เออเออเรียบร้อย หนึ่ง สอง สามอืมเอาให้ได้ อืมโหหมดแรงแล้ว ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไอ้ทีมแดนไม่มีแรงเลยอืออืออือ
สองจ้า
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม อ้า
อือ สามารถทำลายใต้เข็มขัดของบัวขาวได้
ประกอบให้เลย
<laughs> หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สาม โดนหน่อยสิ โอ้ยหมดแรงแล้วไม่ไหวแล้ว มันป้องกันไว้ได้อ่ะ
เมื่อกี้ชนแรงมากนะ
อืมแต่ไม่ไหวโอ้เรียบร้อยละ ผู้ท้าชิงบัวขาว dran sword <laughs> ไม่สามารถเอาชนะบัวขาวได้นะเดี๋ยวยัง <laughs> เขายังรักษาสถิติถึงจะโดนไปนิดๆหน่อยๆด้วยความฟุกนะแต่ก็
อืม
ไม่ลงนะก็อาจจะต้องถือว่าไม่ผ่านนะ ต่อไปคือผู้ท้าชิงหมายเลขสองนะอันนี้ก็คือ hellscythe นะ เอ่อ สี่แปดสิบ นะสูงขึ้นนิดนึงเพื่อให้เขาปัดลงง่ายแล้วก็ใช้เป็นหัวแฟลตนะอันนี้ตั้งใจเพิ่มพลังโจมตีเขาแบบจริงจังก็ เดี๋ยวรู้เรื่องเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ปัดบัวขาวลงให้ได้อือ ปัดให้ได้อือ อือ อือไม่ไหวเออ โอ้สุสีดูดีอยู่นะ หนึ่งสองสาม
สองสาม
อือ ว้าโอ้โหโดนลูกตามน้ำ หนึ่งสองสาม
สองสาม
เฮ้ยชน เอ็กซิมแดด แดดหน่อย โอ้โหไม่ได้แดดเลย ท่าทางจะไม่ไหวละเบาละโอ้หมดแรงละ เออ
สี่
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
อ้าว
เอาเว้ยชนแบบฟุกๆออกไปได้
อันนี้กี่แต้ม
สามแต้มสี่สาม
สี่สาม
หนึ่งสองสาม เฮ้ยเดี๋ยวชนหน่อยเดี๋ยวหมดแรงก่อน โอ้โห แย่แล้วเออหน้าทิมดิน หนึ่งสองสาม เฮ้ยโอ้โหแดดมา แดดมาแดดกลับหน่อยแดดกลับหน่อย ไม่แดดเลยเว้ยเฮ้ยแรงอยู่นะ อึ๊บ อึ๊บ ไหวปะเนี่ยโอ้โห ชนเขาแต่หมดแรงซะเอง
หกสาม
หกสามหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เอาเว้ยเป๋แล้ว หมายถึงเราอะเป๋แล้วอ้าไม่ไหวแล้ว
เจ็ดสาม
เออ
และแล้ว
<laughs> แต่แล้ว hellscythe ผู้ท้าชิงก็ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะ
เจ็ดต่อสาม
เออไม่ไหวเลยสู้ไม่ได้สงสัยต้องไปคิดใหม่นะนี่โอเค ลูกต่อไปก็คือลูกใหม่ของเรานะซึ่งเขาดูดีมีศักยภาพนะ <laughs> จะทำเขาพังอีกหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็คือ knight lance นะใส่เป็น สี่หกสิบ นะแล้วก็ใช้เป็นหัว taper ซึ่งก็จะทำให้เขาวิ่งประมาณหนึ่งแต่ว่า ก็จะยังพอมี stamina อยู่ให้วิ่งได้นาน หนึ่งสองสาม โอ้โห ลอยนิ่มๆเลยอ่ะ หนึ่งสองสาม เฮ้ยเอาหน่อยเว้ยอย่ายอมแพ้ ลงหน่อยเดี๋ยววะ ไม่ลงเลยอ่ะโอ้โหแข็งอะไรขนาดนี้แข็งแกร่ง บ้าบ้าที่สุดเราเราจะหมดแรงก่อนตัวนี้จะหมดแรงแล้ว โอ้โห ยืนยืนจ้องเฉยๆบอกแพ้ไปซะ เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้านี่ เฮ้ยเขาตีแรงจริงเคาะเบาๆล่วงเลย หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้โห ร่างกายแตกสลาย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เฮ้ย โอ้โหไม่ได้หน้าทิ่มดินแล้วหน้าทิ่มดินแล้ว
คือความอึดอะสูสีกันนะ
เออจริงๆเบลดตัวนี้ดูสู้ได้อยู่นะ อาจจะต้องลองปรับเปลี่ยนใหม่นิดหน่อย เฮ้ย หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้ยบิดแล้วบิดแล้ว หนึ่งสองสาม
สองสาม
ฟาดมันเออฟาดมันฟาดมัน โอ้โหมันจะหมดแรงละ โอ้โหอย่างนี้แพ้ละ น่าจะแพ้ละ
ไม่แน่
มันไม่เคาะมันต้องรีบเคาะ <laughs> เดี๋ยวหมดแรงก่อนรีบเคาะมันเร็ว เคาะหน่อยโอ้โหไม่ไม่โดนเลยเว้ย <laughs> องศาไม่โดนเลย ไม่ไหว ไหวไหมเนี่ยอ๋อไม่ไหวละ ห้าต่อสี่ หนึ่งสองสาม เฮ้ย แรงอยู่โอ้โหแต่มันก็มันก็เหนียวอะ โอ้ไม่ไหวดูท่าทางพลังสปินยังเหลือเยอะเลยอะ เอียงเอียงกระเทเลยหมดแรงละอ๋อเข้าไปสยบแทบเท้าเลย เออหกสี่ หนึ่งสองสาม
สาม
เฮ้ย ชนหน่อยชนหน่อย โอ้เอียงกระเทเล่แย่ละ โอ้นี่ยังไม่เอียงเลยอะ ระเบิดลูกมัน เออเรียบร้อยผู้ท้าชิง ก็ผู้ท้าชิงหมายเลขสามก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้นะแต่คือเขาก็ดูโอเคนะเขาตีแรงอยู่นะ
ใช่ใช่สูส
ใช่จังหวะที่แบบเคาะดีๆเขา
มีจังหวะลุ้น
ใช่แต่คือแบบเหมือนอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะแล้วเดี๋ยวค่อยเอาตัวนี้มาลองใหม่ตัวนี้มีมีลุ้นอยู่นะ
อืม
ลูกสุดท้ายลูกไฮไลท์
จริงอ่ะ
ใช่ เก็บไว้กะว่าพิชิตบัวขาวได้แน่นอน
อุบไว้เหรอ
อันนี้ก็คือ Hell Chain นะ เออ ซึ่ง Hell Chain ตัวนี้เป็น ห้าหกสิบ นะ แล้วก็ใช้เป็นหัว Needle นะ ตัวนี้เนี่ย เอ่อ ตามที่วางแผนไว้คาดว่าจะต้อง Burst Finish ตีให้ลูกฝ่ายตรงข้ามกลางแตก อย่างต่อเนื่อง
จะรอคอยนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวรู้เรื่องเลย Burst Finish รัวๆหนึ่งสองสาม
โห นิ่งมากอ่ะ
เออ ลูกนี้ต้องนิ่ง ลูกนี้ต้องสู้นิ่งๆ
อ้า
เฮ้ย เอาเว้ย มีลุ้นเว้ย เอาว่า แข็งแกร่ง หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย สู้มันเว้ย เฮ้ย เริ่มเริ่มถ่ายอะไรเยอะแล้ว เฮ้ย เคาะไหวนะ เคาะสู้ไหวด้วยนะ เฮ้ย
อ้าว
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เอาหวานนี้สู้กันมันอยู่นะเนี่ย เฮ้ย เห็นเห็น สามหนึ่ง
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เอาเว้ย ได้อะพลังพลังชนกันเคาะเคาะกันตรงกลางนี่พอสู้ได้อยู่นะ โอ้ยเยอะละเยอะละ หมดก่อน
<laughs>
หนึ่งสองสามเออ เห็นเป็นลงหลุมเลยครับ แบบฟุกๆ หนึ่งสองสาม
ใส่ให้ไม่แน่นหรือเปล่าเมื่อกี้
เออ เออ เมื่อกี้ประกอบไม่แน่นหรือเปล่าวะ ประกอบให้เดี๋ยวในฐานะผู้ประกอบให้อาจจะ เมื่อกี้อาจจะขันไม่แน่นก็ได้นะ อาจจะไม่นับไม่นับ
ไม่นับนะ
ไม่นับไม่นับ หนึ่งสองสาม เอาว่า
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เฮ้ย เจ็ดสามครับ
<laughs>
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้โอ้โอ้ หน้าถูพื้นแล้ว ไม่ไหวแน่เลยหน้าถูพื้นแล้วอ้าหมดแรงแล้ว spin finish หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อุ้ยอันนั้นพลาดแล้วอันนั้นมันไม่ไผ่ขอบ เสียแรงไปเยอะ เฮ้ยหน้าถูพื้นเช่นกัน โอ้เส้นไปรอบๆใครจะหมดก่อนเนี่ย อ่าหมดก่อนหนึ่งเท่าหนึ่งเท่า หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม อ้าว
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้หัวแตกเลย หนึ่งสองสาม โอ้ย เหมือนปล่อยเอียงเยอะป่ะ
ไม่รู้อ่ะ ก็เล่นปกติ
หนึ่งสองสาม เฮ้ยโอ้โหนิดเดียวเอง หมดแรงแล้วหมดแรงแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้วใช้ใช้แรงไปหมดแล้วเออหกสองหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ขอเคาะเว้ยขอเคาะ ขอเคาะสู้ได้เฮ้ยโอ้โหไหลขึ้นไปข้างบนเสียเสียอาการละ
อ้า
อ้าวหลุดเฉยเลย หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยชนะ หนึ่งสองสาม
อ้า
บัวขาวแพ้แล้ว
อ้า
ก็สรุปว่า Hell Chain ก็พอสู้ได้นะบัวขาวเนาะ
ช่วยได้ช่วยได้แบบว่าแลกเปลี่ยนกันแพ้ชนะ
เออคือมันแต่มันไม่ชัวร์นะมันมันไม่แบบมันไม่แข็งแบบ อย่างบัวขาวเนี่ยรู้สึกว่าเขาเขาสู้ตัวไหนก็ มีศักยภาพที่จะค่อนข้าง ชัวร์นะ หล่าผู้พ่ายแพ้ตรงนี้เนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวไว้คราวหน้ามี combo อะไรใหม่ๆที่แบบคิดค้นก็ค่อยมาทดลองกันใหม่นะเออจะพยายามหา combo ที่แบบ เล่นง่ายแล้วก็แข็งแกร่งมาให้ดูกัน เพราะงั้นสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
ลาก่อย